อันนี้คือเหรียญบาทตาคุดสองห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ แต่ว่าผ่านการใช้มาแล้วก็เลยดูไม่สวยนะฮะ อาจจะดำนิดนึง พอดีเพิ่งได้มา เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกัน ตัวนี้จะนี้ชมด้านหน้าไปก่อนนะฮะ แต่ว่าผ่านการใช้มาเยอะแล้วนะฮะ เนื่องจากถลอกหมดแล้ว นี่ครับ ชมใกล้ๆเลยฮะ นานมากแล้วฮะเหรียญเนี้ย อันนี้คือด้านหลังนะฮะ เขียนว่ารัฐบาลไทย พศสองห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งบาท แต่ว่าเหรียญเก่ามากฮะ เลยดูเป็น ดูจะปุ่มตะป่ำหน่อยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ใช้ไฟฉายส่องอยู่ ถ้าไม่งั้นก็มองไม่เห็นเนื้อนะฮะ แต่นานมากฮะ ดูแล้วนานมากจริงๆ ถ้ามองแล้วก็จะเป็นเหรียญแบบนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขารับซื้อกันเท่าไหร่ แต่ว่าผมเพิ่งได้มาผมไม่ได้จะขายนะครับ ไม่ได้จะเก็บไว้ใส่กรอบฮะ เนื่องจากหายากมาก นี่ฮะ เป็นรูปรัชกาลที่เก้านะครับ แต่ผ่านการใช้งานมามากพอสมควรเนาะ คนที่ให้ผมมาเขาบอกว่าไอ้เก็บไว้ในกระปุกนานมากแล้ว เป็นสิบสิบปีแล้วครับ สิบยี่สิบปีแล้วมั้งฮะ เขาบอกแบบนี้ โอเคครับ ขอจบรีวิวนะฮะ